อย่าทำตัวให้คุ้นเคยกับที่นี่มากเกินไปนะเราจะอยู่ที่นี่อีกไม่นาน
บางครั้งฉันคิดว่าตัวเองถูกสาป จากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน
นี่ เธอที่เพิ่งย้ายมาใหม่นี่ เธอไม่ต้องกลัวเราหรอก
นายต่างหากที่ต้องกลัวฉัน แหวนวงนี้ช่วยทำให้ฉันเหมือนคนอื่น แต่ฉันเก็บพวกมันไว้นานไม่ได้นะ พวกมันชอบที่จะเป็นอิสระ มันเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป
ผมเบนจามิน เจ้าหน้าที่จาก DSI แผนกคดีเหนือธรรมชาติครับ
คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านเอเลี่ยน
ผมเคยเจออะไรแปลกๆไปเยอะนะ แต่อย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอเลยอะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนู
ลูกเป็นเหมือนที่แม่เคยเป็น
มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ตั้งแต่ครอบครัวของคุณย้ายเข้ามาในเมืองนี้
พ่อเคยเตือนลูกแล้วใช่ไหมว่าอย่าออกไปข้างนอกกับคนอื่น
หนูแค่อยากเป็นคนปกติ
ผมเห็นสิ่งที่มันทำ ผมเห็นหน้ามันชัดด้วย ผมจะอธิบายให้พวกพี่ฟังนะ เราจะได้ไปจับมันด้วยกัน
ต้องหามันให้เจอก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายมากไปกว่านี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังจะช่วยเหลือลูกสาวคุณอยู่ คุณคิดผิดนะ
มึงคิดเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยมึงปกป้องไอ้ตัวประหลาดนี่เหรอวะ
ไปซะกูไม่อยากเห็นหน้ามึง ปกติไม่เป็นแบบนี้นี่
พ่อพูดถูก หนูควบคุมพวกมันไม่ได้